ครับบริเวณจุดนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปไหว้พระธาตุ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่มี บันไดที่สวยงามเป็นปูด้วยหินแกรนิตก็จะเห็นพญานาคอยู่สอง องค์ก็อยู่ทางซ้ายทางขวาอาจจะมีความสวยงาม มากเลยทีเดียว ครับบริเวณจุดนี้เป็นบริเวณวัดพระธาตุศรีรัตนเวียงชุมของตำบลไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายก็จะมีพิธีลงทานในวันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเจดีย์ธาตุหรือที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุก็จะเห็น
ให้คนดูยอดข้างล่าง ของเจนยูทูบเลย พิเศษเลย พระธาตุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพะปะระตังขมันเมปันเต อุปสาปมามิปันเตอังสามิตาตุโย อังสามิติระโต อังสามิสัพพโต อิติปิโสวิสุทธิอิเตเตวัฒนามิอิมินามุตังอิสังสัพพิ วันตามิเจติยังสัพพังสัพพทานิ โสปฏิติตาสาริธาตุงมะโพธิงพุทธรูปังสักลังสัตตานัคโลเกเทวโลเก จุมพูทีเปลังกาทีเปสาริระธาตุโยเกสาธาตุโยราชาธาตุโย เจติยังนกุติงจตุราชีติสานุสาสมปตาปสาเจติยัง ญาณเทระมิปุญญิตาหังสมิตุระโตหังสมิธาตุโยสมิสัพโต ขอให้ข้าพเจ้า และครอบครัวความเจริญข้าพเจ้าใน
พี่น้องชาวไทยใหญ่ได้มาไหว้พระธาตุเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนี่คือ บรรยากาศสดๆบรรยากาศ ท่านแต่งตัวของพี่น้องไทยใหญ่
สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดอะไรแม่วัดอะไรครับ
วัดพระธาตุรัตนศรีเวียงชุมค่ะ
อ๋อคือวัดพระธาตุรัตนศรีเวียงชุมคืออยู่ที่ตำบลแม่สลองในเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะหมู่หนึ่ง
อำเภอแม่ฟ้าหลวง
ค่ะ
จังหวัดเชียงรายบริเวณจุดนี้เป็นอะไรนะงานอะไรนะแม่นะ
งานฉลองหอฉัน
อ๋อคืองานฉลองหัวสันเนาะนี่ก็คือชุดไทยใหญ่เนาะแม่เนาะนี่คือการชุดไทยใหญ่ที่การแต่งตัวสวยงามนั่นก็จะเป็นซีฟองแม่ตัดนี่ตัดเย็บเองโอ้สวยงามมากเลยนี่คือการแต่งกายของพี่น้องชาวไทยใหญ่นะ
มีเยอะแยะมากมาย
โอ้มีเยอะโอ้นี่คือบางส่วนเนาะ
หลักหมื่นก็มี
เนาะนี่คือชุดก็หลายพันหลายหมื่นเลยทีเดียวเนาะนี่คือเป็นชุดไทยใหญ่ที่ คนได้เห็นได้มาเห็นกับตาก็จะเห็นความแต่งตัวสวยงามอลังการมากเลยทีเดียวครับก็ไม่ได้มี มากมายนะครับ ครับก็จะได้ศึกษาถ้ามีโอกาสดีๆกลับมาจัดแสดงพระธาตุกับการของธาตุว่ามีสถาน อย่างที่ผมมีเพจก็ได้ศึกษาไปอยู่ครับไปจัดแสดงอยู่สมัยจากชัยปราการใช่ไหมไม่เอาโซนนี้ไม่เคยมาแต่ก็ได้ แล้วก็อยู่บางส่วน เดี๋ยวผมจะเชิญ พอดีติดมาที่หนึ่ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพพังอปาราทังขมัตเมปันเตอุปัสสะขมาทัตตเมตกตังสัพพังอปาราทังขมัตเมปันเต อุปัสสะขมามิปันเตอังธมิทาตโยธมิสุโตหิสุสัพพโส อิติปิโสวิเสเสอิเสเสพุทธนามิหินาพุทธังเสตตังหิวันตมิเจติยังสัพพังสัพพทาเมสุขิตาวิตาปุญญโกติงพุทธรูปังสังกังสัทธานัทธรูเปเทวะโลเกจิติจิเยลังกาจิเยสาลีระตุยังมโนเกสัตติงอภาคาตังเจติยังติงจตุตสีอิสังสัพพมคตาปทาเจติยังนาปเตวิหิภูทิตาอังธมิปุระโตอังธมิทาตโยธมิสัพพโสเจ้าสถานองค์คุณพระพระเมตตาบารมีได้พระองค์สังฆาในวัด นี้ซึ่งเป็นสิริมงคล ทุกอย่างตลอด
น้ำยา
ครับ
น้ำยา มี
มีนะ
ใช่ มันมีความ
เมตตาบารมี เป็นมาร่วมทำบุญกัน ถ้า คนธาตุเนาะ
ครับ
ขออนุโมทนาสาธุบารมี ในทุก มี เอวเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ